สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพารานะคะ เอส ที เอ ยอดขายปีนี้แตะล้านตัน ดีมานด์พุ่ง ราคายางพาราขาขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับ เอส ที เอ นะคะ ปลื้มปริมาณน้ำยางพาราปี หกแปด เพียงพอ จับตาความต้องการใช้ยางมาตรการ อี ยู ดี อาร์ ทั้งยังมีมาตรการกีดกันทางภาษีระหว่างสหรัฐอเมริกาจีน หนุนกลุ่มธุรกิจถุงมือยางมั่นใจปริมาณขายยางทั้งปี หกแปด ทะลุ หนึ่ง ล้านตัน เติบโตจากปี หกเจ็ด ทั้งยังมีได้อานิสงส์ราคายางในตลาดโลกทรงตัวขาขึ้นด้วยนะคะ สำหรับราคายางพาราในตลาดโลกนะคะ เริ่มเร่งตัวขึ้นตั้งแต่ราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และก็มีการ ขาขึ้นต่อเนื่องตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะคะ โดยราคายางพาราเฉลี่ยทั้งปี หกเจ็ด สูงกว่าราคาเฉลี่ยทั้งปี หกหก ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบันก็ยังแกว่งตัวขาขึ้นได้อยู่นะคะ จึงคาดว่าราคาเฉลี่ยทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ น่าจะสูงกว่าปี หกเจ็ด ได้ค่ะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนะคะ ถือเป็นปัจจัยหนุนภาพรวมผลการดำเนินงานทั้งปีตลอดปี หกแปด ของกลุ่ม เอส ที เอ นะคะ เบื้องต้นตั้งเป้าปริมาณขายยางพาราทั้งปี หกแปด เติบโตจากปี หกเจ็ด ซึ่งปริมาณขาย งวด เก้า เดือนแรกของปี หกเจ็ด นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านตันแล้วนะคะ ประกอบกับกำลังการผลิตทั้งปี หกแปด ก็มีทิศทางที่ดีต่อเนื่องจากปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ โดยปัจจุบันเป็นช่วงเปิดกรีดยางนะคะ ทั้งนี้ปริมาณน้ำยางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็คืออีสานเหนือนั่นเอง มีปริมาณที่ดี ในขณะที่ภาคใต้เกษตรกรยังต้องวางแผนการกรีดยางด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากปลายปี หกเจ็ด มีสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ จึงต้องระวังเรื่องเชื้อรานะคะ ซึ่งขณะเดียวกันประเทศผู้นำทางการค้าก็อย่างเช่นสหภาพยุโรปนะคะ สหรัฐอเมริกาได้เริ่มใช้มาตรการภาษี ก็อย่างเช่นการควบคุมให้อุณหภูมิโลก การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นต้นนะคะ เข้ามาบังคับใช้มากขึ้น ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนทางธุรกิจให้กับบริษัท เนื่องจากบริษัทได้ลงทุนเครื่องจักร ให้ความรู้แนะนำเกษตรกรในโครงการ โครงการนะคะ ให้ตระหนักเข้าใจถึงการปลูกยางพารา โดยหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีค่ะ ตลอดจนการบริหารจัดการภายในสวนยางอย่างถูกต้องมาอย่างต่อเนื่อง บริษัทนะคะมีความพร้อมในการผลิตยาง ทั้งน้ำยางสดและยางแท่งที่ปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่า และมีอัตราการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณที่ต่ำค่ะ ซึ่งโดยบริษัทนะคะยังคงติดตามความต้องการใช้นะคะยางพารา หลังจากสหภาพยุโรปพิจารณาเลื่อนบังคับ ใช้กฎหมายสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่านะคะ ก็คือ อาร์ ยู ดี อี ยู ดี อาร์ นั่นเองนะคะ ออกไปโดยให้มีผล กับผู้ประกอบการ ขนาดใหญ่ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีผลกับผู้ประกอบการวิสามัญขนาดย่อม หรือผู้ประกอบการรายย่อยในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เบื้องต้นก็คาดว่าจะมีความชัดเจนขึ้นในช่วงหลังของปี หกแปด ค่ะ